สวัสดีครับชาววินนิง่งมือถือทุกท่านครับโอ้โหหลังจากเมื่อวานนี้เซอร์เปิดวันแรกครับเขาได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะล่มตามเคยเหมือนทุกปีครับวันนี้มาลองดูอีกครั้งครับหลังจากเมื่อวานผมก็ได้นิดเดียวครับแป๊บนึงก็ล่มไปเมื่อวานบอกว่าวันนี้จะเล่นได้ตอนบ่ายโมงฮะลองซิตอนนี้เล่นได้หรือเปล่าอลองดูครับ ได้ไหมเนี่ยใจเย็นครับใจเย็นครับเฮ้ยได้วะ่ะมาๆมา,มาว่าหมูเข้าได้แป๊บหนึ่งนะครับจัดตัวก็จัดได้แป๊บหนึ่ง ทีมีมคนไทยล้วนครับอินดีน้นิดนึงรู้สึกว่านะครับหน้าตานักเตะคนไทยที่เพิ่มหน้าใหม่เข้ามาครับสุภัยใจเด็ดก็ธนบูรณ์ผันสาครับปกติโอเคถ้าจะเพิ่มมาสามคนก่อนนะตอนนี้ มาลองกันครับมาลองกันตอนนี้ที่เล่นได้ก็มีอีเวนต์แต่อีเวนต์ให้ให้ใช้ทีมอลองไปตรงกันนะเราอยากลองหน้านักเตะไทยของเราแคมเปญดูสิ เจอใครไม่รู้นะทีมบายอนโอ้ยชนะทีมไม่ฟิตสนุกการถ่นจอมลองแล้วกันนะฝั่งตรงข้ามมีใครบ้าง โ s t ดีนเตสฟอนบัตเทนลองดูครับเอาถือว่าเร็วกว่าปีที่แล้วนะครับเนี่ยปกติปีที่แล้วนี่หลายหลายวันครับกาจะเล่นได้

ตีเลาต์ใจเดียร์ครับตัวไม่ใช่วนนะแทงไปสุดยอดสุดสุดนี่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 

แอรโดมดิงสามดีฮะโครับเปิดว่ากระโดดชิงได้นิดเดียวอะไรีย่าง น่าเทีโบอลจุดเฉลียากไบอลแงไม่ไดันกระตุกนิดนึงนะผลิจ่ายนยังมีอาการกระตุกหลงคเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เล่นเยอะกยเล่นไม่ได้ครับเดโดโรโปร

イベンーバス,アンバス長いボール立てへ仕掛けるかここで前半の43分、うん、が終了しました。うん 前半0対0北沢さん、前半について何かごり組いただけますか早々としては、今はまだゼロゼロなんですけど、人はあまり良くなかったですよねというのもシュートがまだないですよね後半はバ、まあ、イタルエリアにもっと人が入っていけるような動きなをしていかないと、なかなかチャンスは広がらないでしょうね前半互いにノースコアのまま後半を迎えますシーンがそ นั่นนะฮะท่าน่าจะวิ่งเหมือนันต่น้เหมือนกัชมชิไดเดีดโอ้โหเพื่นฮะักเตะมาไทยเมื่อกี้ไทยเหมือนนะใจเดียเหมือนฮะหนูสุดสัตว์เลยนะตอนนี้ม่าน่าะวิไเหมือนเนี だから相手キーパーの動きが見える位置にパスを置くしシビアなタイミングで受けた割には冷静でしたからね、全体的に相手の守備も変えようとましたし、ラストパスで勝負あったゴールが出るんじゃないでした、う対ね。 もう一点取ることによって、試合の進め方。こう、メンタリティの部分、大きく違いますからね。はい、ファンバッセン。ああ、メカ。仕事はん、ね、本マウルサラゼン。ええ。 ลวงนี <những> <Catholic> <laughs> er ่เน <h ans plus poetry> so ี่ยไปอนาบูลยิงเาทีโรสินเซฟเดียรว่าก็การเล่นก็เหมือนมาที่แล้วนะฮะจะมี่วงนิดนึงครับรอะเซิร์ฟเวอร์อี่นะ ไปครตงโดกระชากครับฮีซงโดเปิดครับีรสินครับโอ,โอ้โหอดีตเมืองทองเูือิทูฮะโอ้โหซงโดดนะีินัเ่ยได้เหมือนกันี่ตงดก็บเหมือนขึ้นนะเนี่ย という展開アウェー側としてはここからさらに自分たちのサッカーがしやすくなりますよね。はい、2点リードは精神的に大きいですからねゲームの主導権を握る上でも状況としては非常にいいでしすよね。 もう一つ前に行きたいはい落ときキタザさんここまでご覧になっていかがですかアウ<イ>ェ<スロ>ーメガとしては守りに行くのか取りに行くのかチームとしてはっきりしておいた方がいいでしょうね1,0003スンジェイね大きく立てシーンクティーーーリーダーシンシンビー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 ン

三対零と圧倒的な強さを見せつけるゲーム運びに今日はなりましたミリクデビラモアテントルスビモリエンテスガウィンセーノ

落ち着いて時間を使いますゲイ<ー>フリー試合終了のホイッスル<ー>回目、yeah. 敵を待ったない強さで勝利しました。今日のゲーム振り返って何かあいますか。アメリカとしては、いい勝ち方をしましたね。自分たちの持ち味を最大限に発揮して、その上で非常に魅力的なサッカーを展開していましたよね。素晴らしかったですね。うん、そうですね。ありがとうございます。え、そろそろお別れの時間となります。 解説は北澤剛さんでお送りいたしました。ああ本日はありがとうございました。ありがとうございました。3対0で完勝しています。うんうん、ジンワップマイディレンあ、うん、ストンドーアップ กระชากแอซิทถตงน้ำมินโมงเข้าไปสวยงามครับประสานงานกันลูกนี้โอ้โหเทขึ้นสูงมากนะลูกนี้ตรงนี้ครับชุปใสจใจเด็ดครับแอดซิทถังน้ำินจับยิงง่ายง่ายครับตรงนี้แปลกระแทก้าไปนะตรงนี้พวดครับหลุดมาเลยฮะแต่มีกวินรับบอกว่า ปิดมุมได้เร็วครับอืมโอเคครับถือว่าโอเคเลยนะฮะโอเคครับโอเคเป็นไงบ้างครับก็ถือว่าใช้ได้นะภาคนี้ครับไทยหน้าเหมือนขึ้นครับเดี <S <S ย๋ยวมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ซับสไครต์ด้วยฮะสวัสดีครับ